สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ วันนี้อาจารย์ก็พอมีเวลานะครับ ที่จะมาทำการนะครับพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีต่อไปนะครับ ก็คือลัคนาราศีพิจิกนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้านะครับ การพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนเมษายนนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อาจารย์ก็ขอฝากนะครับข้อมูลนะครับสักสองข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ใครที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วไม่ต้องสนใจนะครับ ข้อความหรือรูปอะไรที่เด้งขึ้นมานะครับ ให้แจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้งสี่ข้อนะครับ หนึ่ง ชื่อ สอง วันเดือนปีเกิด สาม เวลาเกิด สี่ จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งเรียบร้อยแล้วให้รอสักครู่หนึ่งนะครับ อาจารย์ก็จะผูกดวงวางลัคนาให้นะครับ ตามคิวนะครับ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ หลังจากที่ผูกเรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็จะแจ้งนะครับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีอะไรนะครับ เพื่อที่จะนำข้อมูลลัคนาราศีที่ถูกต้องนะครับ ไปทำการนะครับ เช็คดวงชะตานะครับ แบบภาพรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel หรือเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับตัวท่านเองนะครับ ข้อสองนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ กับทางอาจารย์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีข้อมูลแจ้งรายละเอียดครบถ้วนอยู่แล้วนะครับ ให้อ่านให้เรียบร้อยแล้วก็ทำตามนั้นนะครับ แล้วก็จะได้จองคิวดูดวงกับทางอาจารย์นะครับ ที่อาจารย์ได้เคยบอกไปแล้วนะครับ ว่าจริงๆ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะมีดาวใหญ่ยกย้ายถึงสามดวงนะครับ ดวงแรกที่จะยกย้ายก็คือดาวราหูนะครับ ช่วงวันที่ สามสิบ นะครับ มีนาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีก็ช่วง แปด เมษายนนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ที่อาจารย์กำลังจะทำการพยากรณ์นะครับ สำหรับเดือนเมษายน แล้วก็ช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ เจ็ด กรกฎาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ดาวมฤตยูก็จะยกย้ายนะครับ แต่ท่านยังไม่ไปทีเดียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะย้ายกลับมาอยู่ที่เดิมอีกในช่วง หนึ่ง ธันวาคมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ข้อมูลนะครับ ดวงชะตาของเราอย่างละเอียดนะครับ เราจะได้รู้ว่า อ๋อ โอเค ดาวใหญ่ยกย้าย ส่งผลอะไรกับตัวเราบ้าง ส่งผลในด้านดีดีอย่างไร ส่งผลในด้านไม่ดีคือไม่ดีอย่างไงนะครับ อันนี้ก็แจ้งไว้เป็นข้อมูลนะครับ ในการตัดสินใจนะครับ เผื่อจะสนใจมาเช็คดวงชะตากับทางอาจารย์นะครับ คราวนี้ก็มาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ประจำเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ก็คือดาวอังคารนะครับ คราวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ ของชาวลัคนาราศีพิจิกก็คือดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่เรือนภพปุตตะนะครับ ช่วง สิบห้า มีนาคมจนถึง สิบสาม เมษายนนะครับ แล้วก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพอรินะครับ ตั้งแต่ช่วง สิบสี่ เมษายนจนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนะครับ ครึ่งเดือนแรกนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกในเรื่องของการงานก็ยังถือว่าการงานก็ยังเป็นไปทิศทางที่ดีก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่หลังจากวันที่สิบสี่เมษายนไปแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกเองก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าในส่วนของดาวอาทิตย์ที่โคจรเข้าสู่เรือนภพอริเนี่ยก็คือไปอยู่ในเรือนของอังคารด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นการงานช่วงเวลานี้มันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาและมีอุปสรรคก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับมันจะคิดจะทำอะไรก็ไต่ตองให้รอบคอบนะครับต้องใช้ความระมัดระวังให้ดีๆนะครับ มันมีเกณฑ์ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับในเรื่องของการงานนะครับ คราวนี้ถ้าเรามามองว่าการงานมันมีเกณฑ์ที่มีปัญหาช่วงครึ่งปีหลังแล้วการเงินล่ะการเงินจะเป็นอย่างไรการเงินนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินเองของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรสู่เรือนภพพันธุนะครับในช่วงแปดพฤศจิกาปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จนถึงเจ็ดเมษายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าและหลังจากวันที่แปดไปแล้วนะครับจนถึงช่วง สิบแปดเมษายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเข้าสู่เรือนภพปุตตะนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้น การเงินก็มีเกณฑ์ที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเพียงแต่ว่าบางอย่างที่ต้องไปลงทุนหรือบางอย่างที่ต้องทำโดยที่เราไม่ได้วางแผนไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะต้องใช้ความระมัดระวังและความรอบคอบในการคิดการตัดสินใจในการที่เราใช้จ่ายลงทุนไปนะครับ แล้วมันก็มีเกณฑ์ในส่วนของรายจ่ายเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นค่าเล่าเรียนค่าศึกษาอะไรเงี้ยเกี่ยวกับบุตรหลานอะไรก็ก็ชัดเจนในพื้นดวงชะตาด้วยเช่นเดียวกันนะครับพูดง่ายๆเลยว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงรายจ่ายเอาง่ายๆนะครับแต่ก็ถือว่ายังเป็นมุมที่ดีนะครับต่อให้มีรายจ่ายนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกก็มีเงินให้จ่ายนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คราวนี้มาว่ากันในส่วนของเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนภพพันธุนะครับในช่วงหนึ่งเมษายนจนถึงช่วงยี่สิบเก้าเมษายนนะครับแล้วก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพปุตตะนะครับในช่วงของสามสิบเมษายนไปจนถึงยี่สิบสี่พฤษภาคมนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับแล้วก็ถือว่า ไม่มีปัญหามีอะไรนะครับเพราะว่า วันที่สามสิบมีนาคมดาวราหูก็ยกย้ายออกมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับสำหรับเรื่องนี้ของชาวลัคนาราศี พิจิกเองด้วยนะครับคราวนี้ถ้าเรามองมุมว่าแล้วเรื่อง สุขภาพนะครับ โรคภัยไข้เจ็บนะครับหรืออุบัติเหตุณช่วงเวลานี้มันส่งผลหรือมีผลอะไรกับชาวลัคนาราศีพิจิกบ้างนะครับ ถ้าเรามามองมุมแบบภาพรวมนะครับของพื้นดวงชะตานะครับประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับในช่วงตั้งแต่สี่เมษายนนะครับจนไปจนถึงช่วงหกมิถุนายนนะครับมันมีเกณฑ์ที่เราอาจจะเขาเรียกว่าเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นเขาเรียกว่าอาจจะเป็นโรคประจำตัวเราหรือ บางอย่างที่มันทำให้เราต้องหงุดหงิดต้องอะไรเนี่ยมันเกิดส่งผลขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีๆนะครับ พูดง่ายๆก็คือต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีๆด้วยนะครับ บวกกับอีกเรื่องนึงนะครับณสถานการณ์ปัจจุบันวันที่จะบันทึกรายการเนี่ยก็ตรงกับวันจันทร์ที่สิบมกราคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเพราะฉะนั้นในเรื่องของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ก็ยังถือว่ายังเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า ยังอยู่กับเราไปอีกนานๆนะและที่สำคัญสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเองด้วยนะครับ ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับเมื่อกี้มันมีเกณฑ์ระมัดระวังนะฮะ step แรกนะครับก็อยู่ช่วงสี่เมษายนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆถ้าดูในพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมเนี่ยเราต้องระมัดระวังตั้งแต่ช่วงสี่เมษายนนะครับไปจนถึงช่วงสิบสองมิถุนายนนะครับ ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยมีเกณฑ์ที่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกอย่าประมาทนะครับแล้วก็ระมัดระวังตัวเองให้ดีนะครับ อย่างน้อยเนี่ยในมุมนี้ก็ยังถือว่าดาวประจำตัวก็ยังโคจรอยู่ในมุมที่เขาเรียกว่ามีความเข้มแข็งนะครับมีแรงมีกำลังนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับทุกๆคนนะครับปลอดภัยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะ save ตัวเราเอง save คนอื่นช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับถ้าเราดูแลตัวเองดีอย่างดีนะครับไม่ประมาทนะครับอย่างน้อยคนรอบข้างเราคนรอบตัวเราหรือแม้แต่คนที่อยู่ที่บ้านเราก็จะปลอดภัยไปด้วยนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับอย่าประมาทแต่ถ้ามองนะครับภาพรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานมันมีเกณฑ์ที่ยังมีปัญหามีอุปสรรคก็จริงแต่มันเป็นช่วงแล้วเวลาแค่สั้นๆเท่านั้นเองนะครับการเงินมันมีมุมที่มีรายจ่ายแต่ก็ สามารถนะครับจ่ายได้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเพราะว่าดาว ในเจ้าเรือนการเงินเองก็โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับไปยาวๆนะครับตั้งแต่แปดเมษายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ไปจนถึงนะครับสิบแปดเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเข้าใจตามนี้แล้วก็จะได้มีกำลังใจมีแรงนะครับว่าอ๋อโอเคมันเป็นแค่มุมแคบๆนะครับมุมสั้นๆแต่มุมดีของเรามันยังมีอีกไปยาวๆก็ขอให้ เข้าใจตามนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องคู่ครองความรักก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนในพื้นชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับบวกกับดาวราหูที่ก่อนหน้านี้เล็งตัวเองก็ได้ยกย้ายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าเบาบางลงไปได้เยอะเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับประมาทไม่ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราต้องดูพื้นดวงชะตาของเรานะครับอย่างละเอียดนะครับเราถึงจะรู้ว่าปัญหาที่เกิดนะครับขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ จากนี้ไปจะเป็นอย่างไรเพราะนี้อาจารย์ทำการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับการงานถือว่ามันมีเกณฑ์ที่ดีในช่วงต้นเดือนนะครับนิดนึงแล้วก็พอหลังจากสิบสี่เมษายนไปมันก็มีมุมที่ไม่ค่อยดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเท่าไหร่นะครับมีมุมมีปัญหาด้วยเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานนะครับดาวเจ้าเรือนกัมมะเองเนี่ยดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่เรือนภพอริเนี่ยซึ่งเจ้าเรือนอริเองก็คือดาวอังคารเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นคู่ศัตรูกันมันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ จะทำอะไรก็ ตั้งสติให้ดีนะครับ แล้วก็พิจารณาให้รอบคอบแล้วถึงลงมือทำนะครับ ในส่วนของเรื่องการเงินถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะครับ ไปยาวๆ เพียงแต่ว่า มันก็มีมุมที่เป็นรายจ่ายด้วยค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ถ้าเราลงทุนอะไรก็คิดให้ดีพิจารณาให้ดีนะครับ แต่พูดถึงว่า มันมีเกณฑ์ใช้จ่ายก็จริง แต่มันก็มีเงินให้จ่ายก็ค่อนข้างชัดเจนเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเป็นเกษตรนะครับ เพียงแต่ว่า ต้องมาดูรายละเอียดปลีกย่อยว่าพื้นดวงเดิมคุณเป็นอย่างไรด้วยนะครับ มันถึงจะชัดเจนนะครับ คราวนี้ในส่วนของที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วเรื่องคู่ครองความรักก็ถือว่ายังเป็นมุมเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นอะไรที่ดีจากนี้ไปนะครับ ในส่วนของเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับ ในช่วงตั้งแต่ สี่ เมษายนนะครับ ไปจนถึง หก มิถุนายนนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับ โดยใช้ความระมัดระวังแล้วก็มีสตินะครับ ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ไม่ยากนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆคนโชคดีนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ